สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องคือเก่าครับผม มาแล้วครับ อาจารย์นิรนามครับผม งวดวันที่ 30 ธันวา 66 ครับผม บ่าวหน่องก็ดีใจนำ พ่อลาวก็ดีใจนำกับคนที่ถูกหวยครับ งวดที่แล้ว 57 กับ 85 ครับ งวดนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใด เดี๋ยวเฮามาคุยกัน ตอนแรกพ่อลาว เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเกริ่นให้ฟังก่อนนะครับเนาะ ตอนแรกพ่อลาวสิบ่ให้มามื้อนี้เด้ เพิ่นบอกว่าสิให้มามื้อที่เอาหลวงปู่สวงมา มื้อที่เอาหลวงปู่สวงมาบ้านบ่าวหน่องน่ะ หลวงพ่อนิรนาม ลาวก็อยู่ครับผม ลาวก็อยู่ ตอนแรกลาวว่าลาวสิให้มื้อนั้นล่ะ บ่าวหน่องก็เลยว่า มันสิช้าไป บ่าวหน่องว่ามันสิช้าไป แต่ถามว่าช้าบ่ มันก็พอดีนั่นแหละ แต่ว่ามื้อนั้น มื้อที่เอาหลวงปู่สวงมา เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอีกว่าพ่อลาวมักเลขตัวใดเป็นพิเศษ บ่าวหน่องสิให้เพิ่นเขียนให้ แต่จั่งมาคอยติดตามเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เอาเลขตารางของเพิ่นไปพิจารณาก่อน งวดวันที่ 30 ธันวา 66 ครับผม วันที่ 25 วันที่ 25 บ่าวหน่องจะเอานิมนต์หลวงปู่สวงมาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม ถึงจะบ่ 100 เปอร์เซ็นต์ แต่บ่าวหน่องก็ถือว่า 80 เปอร์เซ็นต์ 80 เปอร์เซ็นต์ครับผม สำเร็จภายใน จักสิว่าจั่งใด มันเลื่อนมาหลายรอบแล้วครับ มันเลื่อนมาหลายรอบแล้ว ก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่สาวทางไกลนะครับเนาะ ได้รับสนับสนุนจากพี่สาวทางไกล แล้วก็สายบุญหลายๆ คนครับ ร่วมแรงร่วมใจกันออกกันคนละเล็กคนละน้อย กว่าสิได้มาฮอดมื้อนี้ แต่คันเป็นบ่าวหน่องผู้เดียว คงเป็นไปบ่ได้ครับ คันบ่าวหน่องเฮ็ดผู้เดียวคงเป็นไปบ่ได้ ถ้าบ่มีสายบุญ ถ้าบ่มีคนที่เพิ่นนัดศรัทธาหลวงปู่ หลายคนก็บอกว่าดีแล้วที่หลวงปู่ไปอยู่กับบ่าวหน่อง บ่าวหน่องสิได้มีเวลาดูแลปู่ คันเอาไปไว้วัด เอาไปไว้ได้บ่ เพิ่นว่า เอาไปไว้ได้ แต่วัดก็คือวัดนั่นล่ะ เพิ่นว่า เอาไปก็สิบ่มีคนดูแล บ่มีคนมากราบ มีคนกราบไหว้อยู่ แต่ว่าคนดูแลอาจจะน้อย เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเคยสังเกตเบิ่งไปวัดหลายๆ หม่อง เพราะว่าแนวไหว้เพิ่นหลาย ในวัดน่ะ เพิ่นว่า แนวไหว้เพิ่นหลาย อาจสิดูแลบ่ทั่วถึง เพิ่นว่าจั่งซี้ เอามาไว้กับบ่าวหน่องดีแล้ว เพิ่นว่า บ่าวหน่องสิได้ดูแล แล้วก็บ่าวหน่องก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับปู่อยู่แล้ว สิได้เผยแผ่บารมีปู่ไปนำ เพิ่นบอกว่าที่หม่องหั้นต่อไปจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นว่า จะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นที่ที่ให้ทุกคนได้รับโชค เพิ่นว่าบ่แน่ ต่อไปที่หม่องหั้นสิดังก็ได้ เพิ่นว่าสิ บ่าวหน่อง โอ้ย บ่ขนาดนั้นดอก บ่าวหน่องบอกบ่แน่ เพิ่นว่า บ่แน่ แต่ขนาดเพิ่นคิดว่า เพราะว่าเพิ่นเบิ่งคลิปบ่าวหน่องที่ว่า มีคนใจบุญ อันบริจาคดินมาให้นะ ที่ว่าเพิ่นถืกลาว 99 นะ ขนาดบ่ทันได้เอาปู่มา ก็ยังศักดิ์สิทธิ์แล้วว่าซั่น คอยติดตาม เดี๋ยวมื้อใด โอ้ มื้อที่ไปเอาหลวงปู่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิถ่ายคลิป ทะเบียนรถ แล้วก็คนขับ อายุคนขับ แล้วก็หยังหลายๆ อย่าง แล้วก็เลขของอาจารย์นิรนามมื้อนั้น สิเป็นตัวใด เพิ่นสิเขียนให้ตัวใด เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่งกันนะครับเนาะ มื้อนี้เอาเลขตารางเพิ่นไปก่อนเนาะ พ่อเพิ่นให้มาครับ งวดนี้บ่ติดศูนย์อีกแล้ว งวดนี้บ่ติดศูนย์อีกแล้ว แต่แปลกคือ 4 อยู่ตรงกลาง งวดนี้ 4 อยู่ตรงกลาง แต่มันมี 4 ตัวน้อยอีกตัวหนึ่ง มันมี 4 ตัวน้อยอีกตัวหนึ่ง ในช่องกลางเลยนะ เลขสามตัวบนเพิ่นเขียน 587 แล้วก็มี 4 อยู่ตรงกลาง แล้วก็มี 4 ตัวน้อยอีกตัวหนึ่ง ด้านล่างเพิ่นเขียน 361 361 ก็บ่แน่เด้อครับ ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่ง เพิ่นให้มาเป็นปริศนาบ่นี่ เพิ่นให้มาเป็นปริศนาบ่ เพราะว่า 2 เอ้ย 4 มาสองโต 4 มาสองโต แล้วก็เลขที่สิเอาปู่มาวันที่ 24 เลขที่สิเอาปู่มาวันที่ 24 ธันวานะครับ 24 ธันวา พอลาวให้เป็นปริศนามาบ่นี่ ให้ 4 มาสองโตนี่ ลาวอาจสิบ่บอกตรงๆ แล้วลาวบอกเป็นปริศนา ก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ แต่ว่าเลขตัวนี้มันมีทั้ง 85 มีทั้ง 75 แต่ว่ามี 3 มี 6 มี 1 ไผมักเลขหยังให้จับคู่เอาเด้อครับเด้อ ไผมักเลขหยังให้จับคู่เอา ไผมัก 54 ก็ซื้อเอา ไผมัก 84 ก็ซื้อเอา ไผมัก 74 ก็ซื้อเอา ไผมัก 64 ก็ซื้อเอา 43 41 หรือสิเอาสามโตมาร่วมกันก็ได้ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทาง พอลาวให้มาสิบ่าวหน่องก็เขียนตามที่เพิ่นบอกให้มาเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับเด้อ 648 ก็งาม หรือสิเป็น 546 ก็งาม 345 347 หรือสิเป็น 541 641 741 841 341 ได้เบิดครับ ขอว่าแต่ว่ามักตัวใด แต่ว่าแปลกตรงที่ว่า 4 มีสองตัวอยู่ในช่องเดียวกัน แล้วก็ปู่สิเอามาวันที่ 24 นี่แหละบ่าวหน่องยังงงอยู่ว่า แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้ถามพ่อลาวเด้ เพราะว่าบ่าวหน่องบ่อยากถามเพิ่นหลายอย่าง บ่อยากถามเพิ่นเซ้าซี้นะ เอาตามนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิบอกมาเองดอกว่าซั่น 4 สองตัวในช่อง อ้าว ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 30 ธันวา 66 ครับผม อาจารย์นิรนามครับ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันก่อนปีใหม่ แล้วก็เอาหลวงปู่มาก่อนปีใหม่ ปีหน้า วันที่ 30 ธันวา เฮามารับโชคใหญ่ไปนำกัน เอาเงินไว้ถ้าใช้ปีหน้า แล้วก็ทุกๆ ปี ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขอาจารย์นิรนามงวดวันที่ 30 ธันวา 66 มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับ บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคน ตอนแรกว่าสิบ่ทันถามเพิ่นดอก เพิ่นก็เลยว่า เอ้า ถามมาก็บอกไป เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็ฝากมาบอกอยู่ดอกว่า ขอให้ทุกคนจงโชคดี เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จ วันที่ 24 เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันว่า รถคันใดที่จะไปเอาหลวงปู่ รถคันใดสิเอาโชคมาให้ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปถ่ายไอ้กระท่อมหลวงปู่ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ก่อนที่จะเอาหลวงปู่มา งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน บารมีหลวงปู่สรวง กว้างไกลไพศาล เป็นเทวดามาโปรดลูกหลานสู่ผู้สู่คน ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องขอกราบขอบพระคุณ สายบุญทุกๆ คน ที่ร่วมบุญกันมา ถ้าบ่มีสายบุญ ก็คงบ่มีมื้อนี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนจงสมหวัง คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาทุกประการ ช่วงนี้อากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเลยครับเด้อ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี สวัสดีครับ